มาบัดนี้น้ำแห้งขึ้นหลายพี่น้อง ฮะ เบ็ดนะบ่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตุเอาอันนี้ก่อน เอาบังลันก่อนบังลันข่อยสิมานบ่ โอ้โธ่ น้ำขึ้นมาหลายแท้ โอ้โห เนี่ยโอ้ย ว้าว ตัวใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ยนี่ พี่น้องโอ้ กระปูกระเข่าเอียนกระเข่าหมานหมานหมาน <laughs> ปลายังไงนะ เบิ้งฮะดึงขึ้นมาเร็ว โอ้โอเคแล้วสำนะมันกำลังเริ่มมีปลา ปลามันลงมาจากเทิง อ๋อเด้อพี่น้อง มาบัดนี้น้ำแห้งหลายบัดนี้ อืมใช่ฮะ เหี่ยยังอันนี้นะ
โต๊ะโต๊ะจังว่าจะเดี๋ยวกับปูโต๊ะอันนะ
กระปูกับเขานี่ นี่ง่ายได้เหมือนชองผัว
อันอันตัวนี้หาละฮะคำคำคำมันอะไร
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีกับบรรยากาศยามเช้าๆมันนี้มาแต่เช้าเลยพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวอยู่ในเดินหอ
เบิ่งเบิ่ง
มาใส่อัน ตุ่มกบกับเบ็ดไว้ย่ายไปใส่เบ็ดกับตุ่มกบเขาใส่บางลัน เพราะว่า
โอ้ยชายขาด
ฮะ
ปูเห็ด
กระปู หากได้ตัวหนึ่งบางทอิดเลย มือน่ะบ่ถึกมามานี่ถึกมานี่ ใส่ทิมไว้แล้วเขากับบริยามเลยเบ็ดกับอัน จุ่มนี่ก็เมื่อเลยนะไปเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันอีก หมานเลยได้นี่ <laughs> มือน่ะอัน ต้มเอียนลืมใส่ขี้ออก <laughs> พี่อ้ายจะบ่กิน <laughs> มันมีสารพัดอยู่นะเราผักใส่นะแต่ว่ามันชุกเลยโยอันนี้ก็หิวข้าวแห้งพี่น้องใส่เลยจ้ะ ไปเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกัน เป็นจังไดบ้างนะ เป็นจังได คืออยู่บ่เลย บ่ถึกบ่ สันนะฮะแล้วงะ เสียบใส่อันนั้นจนหัก เมื่อคืนนี่น้ำไหลอัน แห้งเลยฮะอุ้ย โง่เหยื่อกระปูบ่ฮะ โอ้มีแต่คนลืมเนาะโอ้เราใส่มั่วเลยเฉพาะนั่นแหละนี่
ใส่มั่วอย่างมันจะขับจะใส่เบ็ดกันเลย แรงลง
ฮะ เบ็ดลังนี่ติดแล้วทุกคน เมื่อคืนนี่เขามานะน้ำน้องอากๆเลยแถวนี้เจ้าเช็ดหน้าแซงแล้วมึงดู ตัวใหญ่ตัวได้นี่นะ โอ้ โห ไม่ได้ธรรมดาแล้วดิ โว้กำหัดเลยได้นี่นะ มือเสด็จ สองเลยเนาะ เริ่มมีปลาเลยเนาะ เริ่มมีปลาลงมาแถวนี้แหละเพราะว่าน้ำมันหลาย ฮะ มังลันนี่บ่ บ่ถืออยู่เหรอ ว่าถือตัวเดียวนะ ฮะ นักจะบ่เลย
หืม
ถือบ่หรือว่าบ่ถือ
ปู
ไม่ใช่เบิ่ง เบิ่งเขาสั่นเบิ่งดูเขาสั่นนะฮู้แล้ว โอ้ยบ่ถืออันนี้ กระปูกระปู ปะไว้นี่บังที่สามบังนี่ อ้าวพรมน้ำมันใช่คือลายแต่ว่าเจ้า ที่ลึกเนาะ โอ้จะใส่น้ำมันนี้อันนี้ ใส่น้ำนาทีก็ใส่น้ำหิมน้ำหรอวะ ดูน้ำก็เจ้าพานปานพายไว้พี่น้อง โอ้โธ่ สำยำมันอันนั้นเลย ยำเดือนหกเดือนเจ็ดเลยนะ น้ำคำมันยังแห้งเลย เจ้าเป่งมาบ่มให้หน้าไว้นะ แค่นี้ เจ้าเกียมเสียดหน้าแซงล่ะ เบิ้งหลัง หลังที่สี่ ของเฮา ลืมหอนหอยพี่อ้ายเอ๋ยจักสำใด ก็ผูกหอย เออคือจมๆเฮ้ยหลังนี่ ถือบ่วะ บ่ถือ โอ้กายเบ็ดเลยบ่ถือหน่อยนี่ เบ็ดเจ้ากายเลยบ่ถือนี่ พอจึงย่างกาย จักใส่ใส่ไรแหน่บางรันนี่ก็ลืมเลย บ่ถือตัวนี้ก็ ถือกุ้ง กุ้งเข่า เนาะดมดม ปาโถ นกเสียงอะไรนะ เติม อือหือ ไปแล้ว ฮะ เออ หลังนี่คือคือวะ คือบ่ถือ ไม่ใช่ ปลาหยัง ไงบ่ โอ้ นี่ตัวคือคือเนาะเออว่ะมาใส่แถวนี้เจ้าว่าคักเนาะเฮียชีวิตนี่ โอ้ยเหี่ยบ่หลาย นี่โดมงามเนาะ ได้สามเลยเนาะ เราพากันเลาะใส่ขึ้นมาแถวนี้เมื่อคืนนี่ ใส่แล้วเขาก็มือเลย โอ้สายผาดคันเด้อหลังนี่ อืม เกี่ยวคันเลยเกี่ยวปลายเบ็ดเลย ความนำยังหลายตอน ไป น้องออกอากไป อ๋อได้ถือ เบิดได้ใช้นี่อ่ะ ได้ใช้เลย ใช้นี่บ่
ดีดังดี
เออบ่ถือเนาะดังนี่ มันโอ้ยกระปูเองอันนี้กัดนี่ กระปูน้อย <laughs> งามมาถึง โอ้สำคัญเลยเว้ย
ฮักงามแล้ว
อืมดูทุกคนโอ้มันกัดมันทาวมาใส่ที่ใส่ล้างไม้อันนี้เกือบขาดหนึ่งเลยเอ็นเดียวเบ็ดนี่คันรวมเบ็ดนี่มันสามร้อยหรือบ่เห็นแม่นบ่
อืม
สามร้อยจากสามร้อยยังเหลือประมาณร้อยปลายนี่แหละเบิด
มันไม่ได้รอดเลย
โอ้ยลังนี่มารีได้นี่ทุกคนยังไง
มันถือก็อยู่ห่างพันได้มันถือ
ถือ โอ้โหโอ้โหดินอันนี้บ่ถือเลยพี่ไอ้ป้าถ้ามาเงินให้บังนี่บ่ถือโอ้ยถือบางเดียวสองโต้แล้วนี่ใหญ่ลื่นกว่าตัวนั้นได้หมูอะไรเหงื่อจนออกเหมือกมันจนออกได้นี่
ตัวใหญ่
เอาว่าสองโตเลยทุกคนนี่บางเดียวนี่ตัวใหญ่เลยใหญ่กว่ามือนั่น
เออ แล้วก็ตัวรุดเบ็ดคอยไว้จัก
รุดต้นใด
มือช่วง
ช่องเลยวะจะมาใส่ตัวนั้นเลย
โอ้ยใส่ได้ดีดีดีบนตัวใหญ่จน
อืมสองสามสี่ห้าอ้าวหกเจ็ดอะไรคือยังประกบอยู่เลยอะไรโอ้ยลงลงลืมเลย <laughs> โอ้ยหายเรียกประกบซะดอกแปดบั้งนี่ก็จะยังไงนะไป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 ทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานอยู่โกะผมสันสาแปดบั้งนี่ก็นั่งเอาการเลยนี่นะมาฮอดบอลอยู่เลยทุกคนคันแบกไปใส่อีกจักผิดหนึ่งยัดโชว์เนาะ <laughs> มันหนักพูนะยังจะโตเด้นี่เดี๋ยวท้องมันก่อนบังว้าวโอ้ตัวใหญ่เด้พี่ไอ้
ตัวรถเด็ด
โว้สามเว้ยโอ้บักเดียวสามเลยโอ้ทำกันเลยว่ะป้า
นี่ตัวรุดเบ็ดอยู่
อืม อ้าวทุกเขาคิดว่าสองโตสามโตเลยทุกคน โตซ้ำกันเลยเด้อฮะว่าอันนี้เด้อ นี่นี่บังเดียวสามเลย อืมมัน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  มึงปลาถึกเบ็ด โอ้นี่ ปลาถึกเบ็ดก็ได้สาม สองโตนี่ซ้ำกันปลาถึกเบ็ดนี่ ตัวหนึ่งน้อย อืมโอเคซ้ำ อืม สะพอจึงนักทุยทุยเอาแล้วอันนี้เขาใส่บ่อน้ำตื้นได้นี่ อืม บางรันนี่แบบมันเข่ามันก็เข่าได้ นี่นี่ โอ้มันจะซ้ำกันเลยเดี๋ยวนี้ เออหรือว่าบักนี่ไงกูอะบ่ ปาด กระทึกเบ็ดจะมีนะขาดเราได้สายนี่ พอดีต้มสมตัวนี้ โอ้มีตัวพี่เนี่ยกระปูนี่ สำนี่ก็ถือว่าโอเคเลยทุกคนนะ เฮ้ย อ๋อเงียนก่อน เอ้าบืนออกเลย บังเดียวสามโตทุกคน เขาไปอยากซ้ำกันเลยพอแหละตอนนี้เขาว่ามันถึก ถึกสองโตในบังเดียวมันมาถอออกอะไรเลย สามโตทุกคนเลย ปลาก็ได้สามโตเอี่ยนก็ได้สามโต เดี๋ยวเข่าไว้ก่อน เข่าไว้เลยสิไปแช่น้ำไว้ โอ้ มันหลังขับบัดเดียวแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มียังไรแต่วันนี่ เมื่อกี้ห้อยบริทับแล้วก็กระปู กระปูแส่ไว้จนแบบว่า พวกแมงวันมันมาขี่แส่จนเป็นตัว ตัวนอนนะ มันคือชิบลืมใส่ขี่เลยแหละมันโอ้ มันเลื่อยเขารถได้ โอ้หมานเลยนี่ เข้าเข้าเข้า <laughs> มันเลื่อยเขาเลย ไม่ยากไม่ยาก ไปใส่คำมาวานเนี่ยเขาก็เลยบริถ่ายเพราะว่า ค้นเข่าหน้านั่นแล้วเลยหน้านะแล้วทงหนึ่งเลยทุกคน ยังเหลือสองทงบัดนี้ มาลุยของเอื้อยก่อน เอื้อยปูเพิ่นมาแต่ไทยนี่แหละ มันมาอยู่บ้านเฮ็ดนาเลย นี่ ฮะ ใส่ไว้ก่อน ปัดมือมันหมาน แปดหลังถึกแต่หลังเดียว หลังที่เก้ายังบริสารงาใส่ได้ เดี๋ยวเอาปลาไปแส่ไว้แล้วก็สิลงเห็ดเวียกเลย ลงไปเกี่ยวเข่าเลยยันเข่าหงอยแล้วมั้ง ฮะ มื้อนี้ถือว่ามันอยู่ทุกคน ใส่ไว้แต่ว่าตุ่มกบเนี่ยมันมาจอบเบิ่งซื่อแต่ว่าบ่เข้าทุกคนเลยเอาตุ่มกบไปใส่นี่ครับ เสียมันใกล้ยามเข้าตุ้มเลยแหละคันเบ็ดน่าจะกินอยู่ทุกคน สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ทุกคนเดี๋ยวพบพรคลิปหน้าโอกาสหน้าผมมาพบพ้อกันใหม่ทุกคน ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่คอยเติมเต็มให้เฮา เล็กๆน้อยๆแต่ว่า ดีใจนะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs> แต่ว่านักเนี่ยได้ขันไปใส่จักทิศหนึ่งนี่อยากจากโซ่ย้อนอยู่เพราะว่ามันถึกน้ำแล้วมันอมน้ำนะ มานะ